อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวนะครับผมก็เป็นตัวของแบรนด์ Boldr นะครับผมก็เป็นแบรนด์จากทางสิงคโปร์นะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมที่ทำออกมา ในลักษณะของตัวเรือนที่เป็น chronograph แบบนี้นะหรือว่าเครื่องจับเวลานั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะครับผมกล่อง Boldr มี 2 ชั้นนะครับกล่องนอกจะเป็นกล่องกระดาษเดี๋ยวผมหยิบให้ดู หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวกล่องที่เป็นเรียกว่ากล่อง Pelican นะครับผมเป็นเหมือนกับใส่อุปกรณ์ได้แบบนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วจะมีตัวบุต่างๆ ข้างในเป็นกล่องที่กันน้ำได้กันกระแทกได้นะครับผมก็เป็นเหมือนกันในรุ่นอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับมีผ้าเช็ดนาฬิกาให้ แล้วก็warranty คู่มือต่างๆ มีครบนะครับสติ๊กเกอร์ที่แถมมาให้พวกนี้นะครับผม ก็บอกไว้ก่อนครับรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวจับเวลาซึ่งเป็น automatic แล้วนะครับผมที่หลายๆ คนถามหา แต่เนื่องด้วยหลายๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับผมว่าเครื่องที่เป็น automatic จับเวลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีแต่เฉพาะ ที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจากทางสวิสนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Valjoux ETA 7750 นะครับผมเกรดสูงกว่า standard 1 เกรดด้วยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องจับเวลาเครื่องจับเวลาเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เวลาเครื่องทำงานนะเป็นเครื่อง automatic นะครับใช้การเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะหมุนเป็นมะยมตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับผมหมุนขึ้นให้ดู ซึ่งโดยปกติแล้วลูกค้าจะถามว่าเอ๊ะทำไมเข็มวินาทีมันไม่เดินนะครับผมตัวจับเวลาจริงๆเนี่ยลูกค้าบางคนถ้าไม่เคยเห็นตัว automatic ที่เป็นเครื่องจับเวลาเนี่ยจะไม่รู้ว่าเข็มวินาทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เข็มสีแดงตรงนี้ นะครับผมแต่จะอยู่ตรงเลข6ตรงเลข9นาฬิกาตรงนี้แทนนะครับเราจะเห็นว่าวงนี้เนี่ย ตัวเข็มมันจะหมุนเดินไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มี marker ที่เป็น ขีดแล้วก็ตัวเลข 30 60 อยู่นะครับผมก็คือตัวเข็มวินาทีเนี่ยจะมาเดินตรงนี้แทน ส่วนเข็มหลักตรงนี้นะครับผมจะเป็นเข็มจับเวลานะครับผมก็เป็นฟังก์ชันปกติของเครื่อง 7750 ทั่วไป ต้องบอกก่อนว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย มันใช้ที่ถูกใช้ใน Swatch Group แล้วก็ในแบรนด์ชั้นนำค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Tag Heuer Omega แล้วก็ของพวกตระกูลที่เป็น Longines พวกนี้นะครับผมก็จะใช้เครื่องตัวพวกนี้นะครับ 7750 เป็นเครื่องจับเวลายอดนิยมนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วราคาเนี่ยมันมีตั้งแต่หลักประมาณสัก3-4หมื่นขึ้นไปนะจนถึงราคาแสนกว่าบาท พวก IWC นะครับก็ใช้เครื่อง 7750 พวกนี้เอาไปตกแต่งให้มันสวยงามนะครับผมนี่ ก็ตัวนี้ใน Boldr เลือกใช้ ETA 7750 นะครับผมเป็นเครื่องจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมตัวจับเวลาก็คือใช้กดปุ่มนี้นะครับ ตัวลักษณะตัวเรือนเรามาดูกันก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็น stainless steel 316L นะครับผมทั้งเรือนแล้วก็ตัวสายนะครับผมขนาดอยู่ที่ 45.5 มิลก็เป็นเคสทรง Odyssey นะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ในตระกูล Odyssey ก็จะเป็นเคสไซส์มาตรฐานของเขาตั้งแต่รุ่นแรกมาอยู่แล้วนะครับผมนี่ครับเวลาใส่ข้อมือ ก็จะดูเต็มๆข้อมือหน่อยเป็นนาฬิกา เขาเรียกว่า Odyssey Regatta นะครับ ชื่อรุ่นผมลืมบอกไป ก็เป็น Regatta เนี่ยก็คือการแข่งขันเรือยอชต์นะครับผมหรือว่าเรือใบพวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ มีสเกลจับเวลาแตกต่างกับของยี่ห้ออื่นด้วย 7750 ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาถูกนำมาใช้ในการจับเวลาเนี่ยเขาจะนิยมทำเป็นสเกลในการ จับเวลารถยนต์อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่า Boldr รุ่นนี้เนี่ย Regatta นะครับผมเอามาใช้ในการเป็นสเกลจับความเร็วเรือได้นะครับนี่ครับผมจะมีความเร็วเป็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นสเกลตรงนี้จะเป็นเซรามิกหมดเลยนะครับผมแล้วก็หมุนได้60คลิกด้วยเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนะครับ ตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาได้นะครับนี่ครับ เป็นเซรามิกนะครับสามารถที่จะหมุนได้นะครับผมแล้วก็มีสเกลต่างๆนานาของเขานะครับสำหรับเดินทางทางเรือเลยนะครับผมนี่ครับเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเลข12นาฬิกาตรงนี้นะครับผมโดยปกติแล้วมันจะเป็นการจับเวลาหลักผมไม่ได้หลักนาทีนะครับผมแต่ว่าของทาง Boldr เนี่ยได้ทำการเอาเครื่องตรงนี้เนี่ยมา modify นะครับผมให้ทำเป็นตัวเขาดาวแทนเราจะเห็นว่ามีสีฟ้าแล้วก็สีแดงอยู่นะครับผม ก็คือเป็นการจับเวลาเขาดาวสำหรับการแข่ง regatta หรือว่าแข่งเรือ นะครับผมลองกดให้ดูนะครับนี่ครับเวลากดจับเวลาเราจะเห็นว่าเข็มจับเวลาเนี่ยจะเดินละเอียดแบบนี้นะครับผมแล้วก็หมุน ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้น่าเป็นหลักชั่วโมงนะครับ ตัวจับเวลาหลักชั่วโมงนะครับผมก็จับได้12ชั่วโมงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะมีวันที่อยู่นี้นะครับผมแล้วก็วันในสัปดาห์อยู่ตรงนี้ นะครับผมก็สามารถที่จะปรับได้นะครับตัวสายเป็นสายเหล็ก stainless steel นะครับมีความหนาพอสมควรเลยนะครับแข็งแรงนะครับผมบานพับเป็นแบบนี้ นี่ครับ stainless steel เหมือนกันแล้วก็สามารถที่ปรับ micro adjust ได้6ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับผมก็คือสมมติแน่นไปนิดนึงหลวมไปนิดนึงเนี่ยก็มาจิ้มตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อที่ให้มันพอดีข้อมือบานพับแบบ2ชั้นนะครับมีตัวบีบกดแบบนี้มีตา Boldr อยู่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว limited 100 เรือนทั่วโลกนะครับผมของทาง Boldr นะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยจะมีการ run เลขที่ตัวเรือนเอาไว้ที่ฝาหลังทุกเรือนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นี่ครับฝาหลังจะเป็นรูปเรือใบแบบนี้นะครับผม นี่ครับฝาหลังสวยงามนะครับ ไม่ได้โชว์เครื่องเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กันน้ำได้500 เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบ Helium Escape Valve อยู่ที่ด้านข้างตัวเรือนตรงนี้ด้วยนี่นะครับเหมือนกับพวก Rolex Deep Sea พวกนี้นะครับผมก็เป็น Auto Release ฝาหลังขันเกลียวนะครับตัวเรือนมีความแข็งแรงทนทานนะครับผมนี่ครับเนี่ยสมมุติว่าเราจับเวลาผ่านไปแล้ว1นาทีเราจะเห็นว่าวงตรง12นาฬิกาเนี่ยมันจะขยับเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับจาก10นาทีเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงระหว่างเลข10กับเลข8คือ9นาทีนะครับผมมันจะเป็นตัวเขาดาวนะครับเขาดาวจาก10นาทีลดลงไปเรื่อยๆจนถึง0นะครับผมก็คือผมไม่แน่ใจว่าเวลาในการแข่งเรือ regatta เนี่ยเขาจะมีการจับเวลา10นาทีอยู่นะครับผมก็เขาใช้เป็นตัว จับเวลาตรงนี้ได้นะครับผม ก็นี่คือตัว Boldr Odyssey Regatta นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาสำหรับใครที่ชอบตัว chronograph แต่ว่าอาจจะยังเบื่อพวกสเกลที่เป็นสเกลของรถแข่งกันแล้วนะครับ พวก tachymeter พวกนี้นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สำหรับ การเดินเรือการแข่งเรือพวกนี้นะครับผมก็เป็นสเกลที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่ครับ แล้วกระจกนะกระจกเป็นกระจก sapphire นะครับผมทรงโดมนะครับ นี่ครับผมแล้วก็มีการเคลือบตัดแสง3ชั้นอยู่ที่ด้านในหน้าปัดนะครับผมก็ทำให้ตัวนี้ตัดแสงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ แล้วก็เวลากดหยุดนะครับผมก็คือกดตัวบนที่เราเริ่มจับนะครับผมแล้วเราก็ลองกด reset ดูนะครับ อันนี้ครับปึ๊บ นี่ครับเข็มจะ fly back กลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เวลาตั้งเวลานะครับตัวนี้เป็นมะยมแบบขันเกลียวนะครับผมก็สามารถหมุนคลายเกลียวได้ตามปกติครึ่งจังหวะนะครับผมก็จะเป็นตัวของวันที่กับวันในสัปดาห์นะครับหมุนลงจะเป็นวันในสัปดาห์แบบนี้ครับ นี่ครับผมหมุนขึ้นก็จะเป็นวันที่ในเดือนนะครับ แล้วก็ดึงออกมานอกสุดจะเป็นการตั้งเวลานะครับผมผมลองตั้งให้ดูครับ นี่ ปึ๊บแบบนี้ครับ ก็เหมือนกันในการ7750ทั่วไปนะครับผมเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยอดนิยมเลยนะครับผม Panerai เมื่อก่อนนี้ที่เป็นตัว auto แล้วก็มีเข็มวินาทีเดินอยู่ตรงเลข9เนี่ยก็ใช้เครื่อง base 7750ในการทำนะครับผมแบบเหมือนกันเลยนะครับผมซึ่งราคาตัวนี้เนี่ยค่าตัวมันจะอยู่ที่ 49,500 บาทนะครับผมอันนี้เป็นราคา เท่ากับทางหน้าเว็บที่สิงคโปร์นะครับที่จำหน่ายกันอยู่นะครับผมส่วนของที่ร้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นราคาโปรโมชั่นก็อยู่ที่ 42,000 บาทประหยัดไปได้ประมาณ 7,000 บาทนะครับผมแล้วก็ถูกกว่าหน้าเว็บ Official แน่นอนนะครับผมก็ใครที่สนใจในการจับเวลา แบบนี้นะครับผม Boldr Regatta นะครับผมก็แนะนำรุ่นนี้เลยราคาค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าถ้าไปเดินในห้างเนี่ยที่เป็นเครื่อง 7750 แบบนี้แล้วก็เป็น แบรนด์สวิสอะไรสเปคประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่หายากแล้วก็ราคาเนี่ยต้องมี 40,000 50,000 up แน่นอนนะครับผมก็ลองแวะมาชมกันได้นะครับ Boldr Odyssey Regatta ครับ